สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ คือเรื่องคอนเทนต์ขยะที่เห็นกันเต็มฟีดไปหมดเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่มีมตลกตลกๆคลิปสั้นๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร จนไปถึงเนื้อหาที่เอ่ออาจจะอันตรายเลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับ เราเลยลองไปรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มาดู ทั้งบทความงานวิจัย ความเห็นคนในเน็ต ว่าเอ๊ะทำไมคอนเทนต์แบบนี้มันถึงฮิตกันจัง
แล้วมันส่งผลยังไงบ้างต่อเราต่อสังคมแล้วก็เอ่อคนอื่นๆเขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้างนะคะ
ลองมาเจาะลึกกันดูครับ คำถามแรกเลย ทำไมเราถึงชอบเสพคอนเทนต์พวกนี้กัน ผมไปเจอใน Reddit เขาคุยกันว่าหลักๆ เลยคือมันง่าย
อ๋อ ง่ายนี่คือยังไงคะ
คือมันแทบไม่ต้องใช้สมองคิดเลยครับ ดูปุ๊บ เก็ตปั๊บ ได้ผลทันที อย่างดูมีมตลกๆ ก็ขำเลย มันเหมือนให้รางวัลเราเร็ว
อืม ใช่เลยค่ะ อันนี้มีคำอธิบายทางจิตวิทยาเลยนะคะ พวกคอนเทนต์สั้นๆ อย่าง TikTok Reels เนี่ยมันตอบสนองความสนใจสั้นๆ ของคนยุคนี้พอดี มันกระตุ้นโดพามีนเร็ว เหมือนได้รางวัลเล็กๆ ตลอดเวลา แล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆ เปิดมือถือมาก็เจอเลย
ทางลัด ชอบความสบาย ไม่อยากคิดอะไรเยอะๆอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นธรรมชาติของสมองที่มองหาความสบาย ลดการใช้พลังงาน
อีกอย่างที่น่าสนใจคือ บางทีเราก็ไม่ได้ชอบเนื้อหานั้นจริง ๆ นะ แต่แบบว่ากลัวตกข่าวอะครับ กลัวโฟโม
อ๋อ กลัวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยต้องตามดูไปงั้น
ใช่ครับ ให้พอรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน เป็นส่วนหนึ่งของวงสนทนาไป
ๆ อืม แล้วก็มีอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย คืออัลกอริทึมของแพลตฟอร์มเองนี่แหละค่ะ
อ่า ใช่เลย อันนี้สำคัญมาก
คือแพลตฟอร์มเขาอยากให้เราอยู่นาน ๆ ใช่ไหมคะ เขาก็จะดันคอนเทนต์ที่แบบว่า กระตุ้นอารมณ์ง่าย ๆ มีคนกดไลค์แชร์คอมเมนต์เยอะ ๆ ซึ่งบางทีมันก็เป็นคอนเทนต์ที่เอ่ออาจจะไร้สาระ หรือบางทีก็สุดโต่งไปเลยเพื่อดึงเราไว้
ครับ พอเสพง่ายเสพเยอะ อัลกอริทึมก็ป้อนมาเรื่อยๆ ทีนี้ผลกระทบที่ตามมามันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ มีคนเริ่มพูดถึงคำว่า brain rot หรือสมองล้าสมองเฉื่อยชาไปเลย
ใช่ค่ะ คือเหมือนกับว่าพอเราเสพแต่อะไรง่ายๆ ตื้นๆ นานๆ เข้าทักษะการคิดวิเคราะห์หรือสมาธิเรามันก็ลดลง
กลายเป็นคนผิวเผิน คิดอะไรซับซ้อนไม่ค่อยได้ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าทางดิจิทัล เครียดหรือซึมเศร้าได้อีก
อืม แล้วก็มีเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะจากคอนเทนต์สวยๆ งามๆ ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด อย่างเคส Sephora Kids ที่เด็กๆ อยากใช้เครื่องสำอางตามโซเชียล อันนี้น่าห่วงมาก
นั่นสิครับ อันนั้นกระทบตัวบุคคล แล้วในระดับสังคมล่ะครับ มันมีผลยังไงบ้าง
โห อันนี้ยิ่งน่ากังวลใหญ่เลยค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญบางท่านถึงกับใช้คำว่า มันเป็นขยะพิษที่ทำลายสังคมเลยนะคะ
ขยะพิษเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันกลายเป็นช่องทางแพร่ข่าวปลอมง่ายมาก พวก hate speech เนื้อหาลามกอนาจารลิงก์เว็บพนัน หรือที่น่าตกใจคือบางทีมันไปถึงเนื้อหาที่ส่งเสริมความรุนแรง อย่างใน Reddit มีการพูดถึงคอมเมนต์คุกคามคนพิการ หรือใน TikTok ที่มีการพูดถึงเรื่องข่มขืนหรือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันแบบ เออเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยครับ แล้วตัวอัลกอริทึมเองก็อาจจะทำให้เราเห็นแต่เรื่องเดิมๆ จนพลาดข่าวสารสำคัญอื่นๆ ไปด้วยหรือเปล่าครับ ที่เรียกว่า filter bubble
ใช่เลยค่ะ ประเด็น filter bubble นี่สำคัญมาก มันทำให้เราเหมือนอยู่ในโลกของเราเอง ไม่เห็นมุมมองอื่น หรือข่าวสารสำคัญอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้ถูกดันขึ้นมาในฟีดของเราเท่าไหร่ ซึ่งมันก็อาจจะยิ่งทำให้สังคมแตกแยกมากขึ้นไปอีก
แล้วพวกอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็อาจจะมีส่วนในการขยายคอนเทนต์พวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีส่วนค่ะ บางทีการสร้างคอนเทนต์ที่เน้นยอดไลค์ยอดแชร์มาก ๆ โดยไม่คำนึงถึงเนื้อหา ก็เป็นการช่วยแพร่กระจายคอนเทนต์ขยะไปในตัว แล้วก็มีสถิติคดีออนไลน์ที่เพิ่มขึ้น ความเสียหายเป็นมูลค่ามหาศาล อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าปัญหามันรุนแรงจริง ๆ
ครับ พอมีทั้งด้านบันเทิงผ่อนคลายกับด้านที่เป็นปัญหาแบบเนี้ยมันก็เลยเกิดการถกเถียงกันเยอะเลยนะครับ อย่างในกลุ่มออนไลน์บางกลุ่ม ก็คุยกันว่าไอ้พวกมีมหรือโพสต์ตลกไร้สาระเนี่ยควรจะปล่อยไว้ไหม หรือควรจะลบทิ้งไปเลย
อืม ใช่ค่ะ บางคนก็มองว่ามันรกทำให้หาเนื้อหาดีๆ ยาก แต่บางคนก็บอกว่า เอ้ย มันก็เป็นสีสัน เป็นเรื่องขำๆ เป็นวัฒนธรรมกลุ่มนะ
ก็เลยเป็นคำถามเรื่องการควบคุมเนื้อหาว่า แพลตฟอร์มควรจะเข้มงวดแค่ไหน หรือว่าปล่อยมากไปหรือเปล่า
ท่ามกลางความกังวลพวกนี้ ก็เริ่มเห็นความพยายามจากหลาย ๆ ส่วนเข้ามาจัดการเหมือนกันนะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็มีแบรนด์สินค้าบางแบรนด์ เริ่มทำแคมเปญให้คนตระหนักถึงพิษภัยโซเชียล อย่าง Dove ที่ทำ Hashtag Detox Your Feed หรือในต่างประเทศมีบริษัทขนส่งให้เด็กๆ เดินทางฟรีช่วงปิดเทอม เพื่อให้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ลดเวลาหน้าจอ
อ๋อ น่าสนใจครับ เป็นการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ดี
หรือแม้แต่ Cadbury ในอินเดีย สร้างเหรียญดิจิทัลชื่อ Nothing Coin ให้รางวัลกับการที่เราไม่ทำอะไรเลย เพื่อท้าทายวัฒนธรรมที่ต้อง Active ตลอดเวลา
ในไทยเองผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็เสนอว่า ปัญหานี้มันใหญ่เกินกว่าจะปล่อยไว้แล้ว ควรยกระดับเป็นวาระแห่งชาติเลย
ใช่ค่ะ มีข้อเสนอว่าต้องมีหน่วยงานกำกับดูแลโดยตรง มีกฎหมายที่ชัดเจนกว่าแค่พรบคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่
อื ม ก็น่าคิดนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วการแก้ปัญหาระยะยาวจริง ๆ มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนนะคะ ทั้งฝั่งคนสร้างคอนเทนต์คุณภาพ ฝั่งแพลตฟอร์ม และที่สำคัญมาก ๆ คือฝั่งคนรับสารหรือผู้บริโภคอย่างเราๆ นี่แหละค่ะ ที่ต้องมีความรู้เท่าทันสื่อ Media Literacy
คือเราต้องรู้ว่ากำลังดูอะไรอยู่ แล้วเลือกที่จะสนับสนุนคอนเทนต์แบบไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอำนาจในการเลือกว่าจะให้คอนเทนต์แบบไหนอยู่รอดหรือเติบโต มันก็อยู่ในมือเราทุกคนนี่แหละค่ะ
สรุปแล้วเรื่องคอนเทนต์ขยะนี่มันก็ซับซ้อนนะครับ มันให้ความบันเทิงเข้าถึงง่าย ตอบสนองอะไรบางอย่างในตัวเรา แต่เออมันก็มีด้านมืด มีผลกระทบที่อาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคิด ทั้งกับตัวเองแล้วก็สังคม
ค่ะ การทำความเข้าใจที่มาที่ไปผลกระทบ แล้วก็มุมมองต่างๆ ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ
ครับผม
ทีนี้ก็อาจจะต้องฝากให้คิดกันต่อว่า นอกจากการเรียกร้องความรับผิดชอบจากแพลตฟอร์มหรือคนสร้างคอนเทนต์แล้วเนี่ย ในฐานะคนเสพสื่อคนหนึ่ง เรามีอำนาจในการเลือกอาหารสมองของตัวเองจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน แล้วการตัดสินใจของเราคนเดียวที่จะเลือกไม่ดูหรือไม่สนับสนุนคอนเทนต์บางอย่างเนี่ย มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในภาพรวมได้จริงหรือเปล่าคะ